สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุนีรัตน์คงเสรีพงศ์ หนึ่งในผู้สมัคร รับเลือกเป็นรองประธานราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย วิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย ต้องเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีเขาไม่มีเรา ดิฉันมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ที่จะประสานงานต่อยอดจากประธานราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์ที่ผ่านมา เพื่อให้วิสัญญีแพทย์ของเรามีความสามารถ มีความรู้ที่ก้าวไกลและทันสมัย ดิฉันจะประสานงานต่อยอด ให้มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์เรา และราชวิทยาลัยสมาคมต่างๆ เพื่อทำให้วิสัญญีแพทย์ของเราเป็นที่รู้จัก และดิฉันจะพยายามทำให้วิสัญญีแพทย์ของเรา มีความรักใคร่กลมเกลียว เป็นที่รักของทุกคน ราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย จะเป็นที่พึ่งทั้งความรู้ ความสามารถ ความปลอดภัยและการบริหารจัดการ ดิฉันขอโอกาส กำลังใจ และคะแนนเสียง เราจะก้าวไปด้วยกัน หลังเปลี่ยนเข่าสองข้าง สุขภาพและคุณภาพชีวิตของดิฉันดีขึ้นมาก สู้ตายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ